เส้นทางในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ของลิโอเนล เมสซี่ ยอดดาวยิงชาวอาร์เจนไตน์ยังคงเดินหน้าต่อไป หลังทัพฟ้าขาวเอาชนะโปแลนด์ สอง ประตูต่อศูนย์ ปิดท้ายรอบแบ่งกลุ่ม เกมนี้เมสซี่ยิงจุดโทษพลาดในนาทีที่ สามสิบเก้า ซึ่งเป็นการพลาดจุดโทษในฟุตบอลโลกหนที่สองของเจ้าตัว หลังจากครั้งแรกยิงพลาดในเกมกับไอซ์แลนด์เมื่อปี สองพันสิบแปด ทำให้เขาครองสถิติยิงจุดโทษพลาดมากที่สุดในฟุตบอลโลก นับเฉพาะการยิงระหว่างเกม เท่ากับอาซาโมอากิยาน อดีตหัวหอกกาน่าที่ยิงพลาดสองครั้งเช่นกัน แต่หลังจากนั้นทีมฟ้าขาวมาได้ประตูจากอเล็กซิส แม็กอลิเตอร์ในนาทีที่ สี่สิบหก และฮูเลียน อัลบาเลสในนาทีที่ หกสิบเจ็ด ชัยชนะนัดนี้ทำให้อาร์เจนตินาเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่ม ซี ไปพบกับออสเตรเลียอันดับสองของกลุ่ม ดี ขณะที่โปแลนด์แม้จะพ่ายไปในเกมนี้แต่ยังเข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่ม เนื่องจากผลอีกคู่เม็กซิโกชนะซาอุดิอาระเบีย สอง ประตูต่อหนึ่ง ทำให้ทั้งสองทีมมี สาม แต้มเท่ากัน แต่ผลต่างประตูได้เสียโปแลนด์ดีกว่า โดยจะเข้าไปพบกับแชมป์เก่าฝรั่งเศส หลังจบเกมเมสซี่เผยว่ารู้สึกโกรธตัวเองที่ยิงจุดโทษพลาด แต่หลังจากความผิดพลาดนั้นทีมก็เล่นได้แข็งแกร่งขึ้น ส่วนเกมหน้ากับออสเตรเลียจะเป็นเกมที่ยากต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุด และขอมองเส้นทางในฟุตบอลโลกแบบนัดต่อนัด ส่วนลิโอเนล สกาโลนีกุนซือฟ้าขาวชื่นชมนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและเก็บสามแต้มได้ในเกมที่ทีมต้องการชัยชนะ ส่วนเกมกับออสเตรเลียไม่ใช่เรื่องง่ายและอาร์เจนตินาไม่ใช่ตัวเต็งของฟุตบอลโลก ส่วนทางด้านวอยเชคเชสนีนายด่านของโปแลนด์ที่เซฟจุดโทษของเมสซี่และป้องกันจังหวะสำคัญหลายครั้งในเกมนี้กล่าวว่าดีใจที่เซฟลูกยิงของเมสซี่ได้และไม่รู้มาก่อนว่ามันจะเป็นการช่วยให้ทีมได้เข้ารอบ การเข้ารอบน็อกเอาท์เป็นเหมือนความฝัน แต่ก็ยังเต็มที่กับเกมต่อไป ส่วนฝั่งเม็กซิโกเคราโดมาติโนประกาศยุติการทำหน้าที่กุนซือ หลังทีมต้องตกรอบแบ่งกลุ่ม พร้อมยอมรับว่าเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบกับความน่าผิดหวังและความล้มเหลวที่เกิดขึ้นในฟุตบอลโลก ขณะที่เกมในกลุ่ม ดี ฝรั่งเศสแชมป์เก่าพ่ายนัดแรกในทัวร์นาเมนต์นี้ให้กับตูนิเซียไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งแต่ยังเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม ส่วนตูนิเซียตกรอบด้วยการเป็นอันดับสามของกลุ่ม หลังจบเกมดิดิเยเดชองผู้จัดการทีมชาติฝรั่งเศส พูดถึงการปรับทัพผู้เล่นถึง สิบ คนในเกมนี้ว่าจำเป็นต้องพักนักเตะเพราะมีเกมในทุก สี่ วัน และพร้อมยืนหยัดเคียงข้างนักเตะไม่ว่าผลจะออกมาแบบไหน และทีมทำได้ตามเป้าคือการเป็นแชมป์กลุ่ม ส่วนชาเลลคาดรีผู้จัดการทีมชาติตูนิเซียยอมรับว่าเสียดายที่ทีมต้องตกรอบ แต่ก็ภูมิใจเพราะทีมเล่นได้ดีมากและสามารถเอาชนะทีมอย่างฝรั่งเศสได้ส่วนอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันออสเตรเลียเฉือนชนะเดนมาร์ก หนึ่งประตูต่อศูนย์ ทำให้พวกเขาผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จเป็นครั้งที่สอง หลังจากเคยทำได้มาแล้วเมื่อปี สองพันหก และเป็นชาติแรกจากโควต้าเอเชียที่ได้เข้ารอบน็อกเอาท์เวิลด์คัพหนนี้ แกรมอาโน เฮดโค้ชทัพจิงโจ้เผยหลังพาทีมเข้ารอบว่า ภูมิใจในตัวทุกคนที่ทำงานด้วยความเชื่อมั่น จากนี้นักเตะต้องพักผ่อนให้เพียงพอและงดใช้โซเชียลมีเดีย ส่วนแคสเปอร์ ยูมัน เฮดโค้ชของโคนมยอมรับหลังทีมตกรอบเวิลด์คัพหนนี้ ว่าผลงานของทีมยังไม่ดีพอ และถือว่าเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเอง สุดท้ายด้วยโปรแกรมการแข่งขันประจำวันนี้เริ่มที่กลุ่ม F โครเอเชียพบกับเบลเยียมถ่ายทอดสดทางช่อง True for You และช่อง เก้า เอ็ม คอท อีกคู่แคนาดาพบกับโมร็อกโกถ่ายทอดสดทางช่องไทย พี บี เอส จากนั้นเกมในกลุ่ม E ทำการแข่งขันในเวลาตีสองทั้งสองคู่ ญี่ปุ่นพบกับสเปนถ่ายทอดสดทางช่อง True for You และช่อง เจ็ด อีกคู่ของกลุ่มนี้คอสตาริกาพบกับเยอรมนีถ่ายทอดสดทางช่อง สามสิบสอง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ